ไลฟ์แป๊บเดียวนะคะ นี่จะเดินกลับบ้านฮะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เดินอยู่ข้างนอกนะคะอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะหันหันกล้องไปให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่าเราเดินอยู่ใกล้เขาหันกล้องยังไง อ๋อ หันแบบนี้ นี่นะคะ นี่นะคะ สัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเดินอยู่ อ่า ในป่านะคะ
Mama, kann ich Musik machen?
เห็นไหมคะ อันนี้คือต้นดอกมิ
Kann ich,
ลาเบลนะคะ
kann ich Musik machen?
เขาจะเห็นไหม คะ
Mama, ich will dir etwa ein bisschen Werbung zeigen. Guck.
อืม นะคะ ขาวๆนี่คือทั้งหมดเลยนะ คะ
Ich will, dass sie sehen. Ich weiß, ich kann. Okay. Mama.
นี่ <laughs> อืม
Bye, bye.
มูสิกค่ะ อันนี้จะหอมมากเลยนะคะ เห็นไหมคะข้างหลัง ข้างหลังนี้จะเต็มเลยนะคะโอเค เดินต่อนะคะ เนี่ยค่ะ ใช่หมดเลยนะคะ อันนั้น
Ich bin die Flaschenkönigin.
อันนู้ น อันนั้นก็ขาวๆนะคะ
Mama, wie viel Uhr ist es?
อ่ะเป็นหัว
achtzehn Uhr.
อืมนี่นะคะ จะให้จะให้ชมนะคะ นี่นะคะ ที่เป็นขาวๆนี่คือใช่หมดเลยนะคะ เป็นต้นของดอกอ่ามิลาเบลนะคะตะวันตกดินนะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ
Hey, C C. Oh, bye bye, C.
สัญญาณไม่ค่อยดีนะคะ เดี๋ยวมันก็
Oh, oh, oh.
เดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวมันก็หาย
Hey, oh, oh, oh. I'm a super say, oh, oh,
รถจักรยาน
oh, oh.
สวัสดีจ้าฝนฟ้าสวย เป็นไงบ้างสบายดีไหม
Ooh, we do, oh, oh, oh. Mm-hmm.
เนี่ยนะ เนี่ย อันนี้คือดอกนี้นะคะ คิดถึงเหมือนกัน แอบเห็นนะ ไม่ ไม่ใช่แอบเห็นหรอก แต่ว่าไปแอบดูที่บ้าน ที่บ้านเจ้าเงาะ แต่ไม่ได้ ไม่ได้แสดงตัว วันนี้จะไลฟ์ ไลฟ์แค่แป๊บเดียว ว่าเดี๋ยวจะเข้า เข้าบ้านไปทำกับข้าวแล้ว ตอนนี้มันเป็นเวลาหกโมง หกโมงเย็น ตามแล้ว ตามแล้ว เอ่อ เจ้าเงาะ แต่ว่าเราเอา เราเอาเป็นบ้าน บ้าน บ้าน บ้านเล็กไป บ้านใหญ่ ยังไม่ได้ไป
Warte kurz, ich möchte jemandem Hallo sagen.
อือฮึ ฝนฟ้าสวยทักทายสวัสดีน้องแก้วนะคะ น้องแก้วสวัสดีฝนฟ้าสวยนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้ ดอกมัน นี่ดอกจะเยอะหน่อย อันนี้เป็นสนามเด็กเล่น ข้างหลังจะขาวๆเต็มเลย สวัสดีค่ะ เนิ่น เนิ่นนานโภชนาการ สวัสดีค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่ไลฟ์ นะคะ ข้างหลัง ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้มัน ตอนนี้มันตอนเย็นๆแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็มาจอดให้นะคะ อ๋อ นอนแล้วนะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับ เอ่อ หัวใจพลังบวกนะคะ เดี๋ยวจะไลฟ์แป๊บเดียวค่ะ ว่าเดี๋ยวก็จะไอ้นี่เหมือนกัน กลัวเพื่อนๆจะเบื่อ ลูกสาวร้องเพลง แค่คนร้องอีหยัง
Äh, Schlicke Mama. Werbespot. Ist der Werbespot. Kurze Pause.
Kurze Pause.
Mittagspause. Jetzt abgeschlossen.
อุ๊ย Was ist
Kurze Pause.
โอ้ย
<laughs>
อย่ากวน
Hey Mama, wir müssen nach Hause. Das ist er zu Hause, Mama. Mama, ich will nach Hause.
ฮะ โอเค Kannst du mal klingen? โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เปิดประตูบ้านให้ลูกก่อน ไหนวะคุณไหนนะกุญแจ แป๊บนึงนะ หก หกโมงเย็นพอดีนะคะ
Warte.
ไปเข้าไป อ่ะกุญแจ
Danke.
เดี๋ยวจะโชว์ดอกไม้แป๊บหนึ่ง แต่ว่าไอหลายอันแล้วนะคะที่มันที่มันยุบแล้ว เนี่ยค่ะ อันนี้ขึ้นใหม่ สวยไหมคะ มันมีแค่มีแค่อันเดียว โอเคค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ